ひたちゃんが僕を見る時の目見た？キラキラしちゃってさ。 <laughs> 僕も頑張らないとな。年越しの瞬間にジャンプしてたら地球にいなかったことになるんだって。
โอ้โห
もやのと一緒にやるんだ。
โอเคขึ้นแล้วสวัสดีครับ ไม่ได้มากี่วันวะเนี่ย
そりゃあ会長はすっごい強いウマ娘だからさ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TGB ครับ
僕ら二人でなら
อ๋อยังปวดหัวอีกได้หน่อยนะ
きっと超えられる。超えてみせる。
ไม่ได้มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้เลยมา สักหน่อย ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆนะฮะ ปีใหม่แล้ว
ねえねえ、イベントだって。早く行こうよ。
วันศุกร์
僕楽しみにしてたんだから。
ไม่ได้มาเพราะต้องนอนเร็วฮะ ตื่นมีธุระไปหาเพื่อนวันเสาร์ แล้วก็ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้มาเพราะเหนื่อยฮะ
ひたちゃんが僕を見るときの目見た？
นั่นแหละ วันนี้ตอนแรกว่าจะหยุดอีกวันหนึ่งแต่
キラキラしちゃってさ。
มาสักหน่อยแล้วกัน ถึงเที่ยงคืนนะ
<laughs> 僕も頑張らないとな。
น่าจะไม่นานเท่าไหร่ฮะ มาเคลียร์มาเซียมมาแล้วแม่งเอ้
レースに
ย ปั้นไม่เสร็จเลย
素晴らしい。もっともっと
แต่น่าจะมีเวลาอีกประมาณ3วัน
見せ
このゴールドシップ様を呼んだか？
ปะ แต่ต้อง เลิกปั้นตัวพ่อตัวแม่แล้วต้องไปปั้นม้าแข่งแล้วนะฮะ ไม่ได้แล้ว
ここは負けられない一番に。
จะบ้าตาย
どうや。
素晴らしい。もっともっと見せてくださいませ。
แอคเน็ตดิจิตอล
このゴールドシップ様を呼んだか？
ฮาชิเต ฮาชิเต ไอเนี่ยเพลงเนี้ย Ready Steady Derby มันมีเนื้อร้องนี่นะ
注目の一番人気
ในแอป YouTube เพราะผมดูในมือถือแล้วมันมีนะ แต่ทำไมในแอปนี้มันดันไม่มีไม่รู้
どうや。
อ๋อ
ただいま限定セール中ですよ。
ปีใหม่มาแล้วเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
お見逃しなく。
รักษาสุขภาพด้วยอากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกแล้ว
交換ありがとうございます。交換ありがとうございます。
ตอนเที่ยงร้อน ตอนมืดหนาว เป็นไข้พอดี
レースにエントリーするんですか？
จะบ้าตาย
素晴らしい。もっともっと。
このゴールドシップ様を呼んだか？
ยันดากา นั่นเดมอ
注目の一番
UMA New World
人気。
Uma New World
わいわい、どうや。
素晴らしい。もっともっと見せてくださいませ。
もっともっと見せてくださいねませ。ต้องเปลี่ยนสไตล์จากปันมาแข่งมาเป็นม้า
レースにデイリーレースに必要なチケムーンライトショーでは
เอ้ยม้าวิ่งเอ้ย
マニーをたくさん獲得できますよ。おう、ウォッカだ。ただいま限定セール中ですよ。お見逃しなく。
ม้าสืบมาเป็นม้าแข่งแล้วปะ ซากุระบักชิโน
交換ありがとうございます。
誰よりも強く
交換ありがとうございます。
ああ。
レースにエントリーするんですか？
เออลวง โอตะเพิ่งเห็นตังแม่งเด้งไป3.7 ล้านแหละ เดี๋ยวต้องไปอัพตัวนู้นตัวนี้เพิ่มมามั้งเนี่ย นั้นเดมา
友情団結勝利です。
ได้ชอลินเดส
ゴルシ様についてきない。こんなもんやい。いいレースだったわ。
ไอ้หน้าเนี่ยทำไมมันไม่ทำปุ่มนี้ให้วะ มันยังไม่ได้เอาให้จอย ต้องใช้อนาล็อกเลื่อนนะ
どうよ、新記録だぜ。